สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะพบกับรายการ Health Me Please โดยโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
คุณหมอคะ คือว่าเมื่อวานเนี่ยที่คุณหมอบอกว่าการกินเยอะๆเนี่ยมันมีผลเสียเพียบเลยเออคือมันมียังไงบ้างคะคุณหมอช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะ
อือฮึ
ได้ครับ
หน้าที่นี้ขอผมอธิบายให้เห็นภาพเพื่อที่จะได้เข้าใจกันง่ายๆดีกว่านะครับ กระเพาะอาหารของคนเราจะมีความสามารถที่ยืดหยุ่นได้เปรียบเสมือนยางยืด โดยจะมีขนาดเท่ากับมื้อที่กินมากที่สุด ถ้าหากเรามีพฤติกรรมการกินเบิ้ลในแต่ละมื้อเป็นประจำ หรือกินอาหารมากขึ้นในแต่ละมื้อไปเรื่อยๆ กระเพาะอาหารก็จะขยายตัวตามไปด้วย เมื่อไหร่มื้อใดที่กินน้อย ก็จะทำให้เกิดการหิวเร็วขึ้น เพราะยังเหลือพื้นที่ในกระเพาะให้ใส่อาหารเพิ่มเข้าไปอีก ผลที่ตามมาก็คือจะทำให้เกิดสัดส่วนของอาหารที่ไม่จำเป็นต่อร่างกาย ไปสะสมในรูปแบบของไขมันทำให้เกิดโรคต่างๆตามมา และยังเป็นโรคอ้วนลงพุงได้อีกด้วยนั่นเองครับ
ถ้าให้ดูง่ายๆนะครับ ถ้าเราแบ่งมื้ออาหารนะครับ
ค่ะ
มื้อเช้ากินสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อ
เออ
สายๆกินได้อีกสัก สิบเปอร์เซ็นต์กลางวันกิน
เออ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บ่ายๆกินสัก
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนเย็นที่เหลือก็อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็รวมได้
เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีนะครับนะ
ค่ะ
นี่ก็จะเห็นว่าทั้งวันนี้กระเพาะก็จะขยายหรือคลากไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์
อื
นะครับ
ม
เอ่อนี้เราก็กินอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ค่าเกิน แล้วกระเพาะที่คลากใหญ่อยู่แล้วนะถ้าเรากินปริมาณลดลงนะครับนะ
ค่ะ เออเออ
กระเพาะมันก็จะปรับตัวหดเล็กลงมาได้
อ๋อ
เอ๊ะแล้วแบบนี้คุณหมอมีอะไรแนะนำพวกเราไหมคะว่าการแบ่งสัดส่วนการกินที่ถูกต้องเนี่ยมีเป็นยังไงบ้างคะ
อืม อืม
อ๋องี้เราก็สามารถแบ่งได้นะครับนะเช่นเราบอกว่าเรากินอาหารเช้า
เออ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ
อืม
ก็อย่าเพิ่งกินขนมนะครับนะ
อ๋อ
เก็บไว้ก่อนกินของจำที่จำเป็นก่อนขนม แล้วก็แบ่งมากินตอนสายๆที่บอกว่าเป็น สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
อย่างเงี้ยครับเราก็ได้กินของที่เราต้องการด้วย
อ่า
แล้วก็ได้พลังงานไม่มากเกินไปด้วย
เออ
ครับ
ก็เป็นวิธีแบ่งที่ถูกต้อง
เนาะ ต้องสัดส่วนนิดนึง
ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ พรุ่งนี้คุณหมอยังมีความรู้ดีๆมาบอกต่อกันอีกด้วยครับ